อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับคลิปของผมนะครับ ทางเพจชิมชวน และช่อง YouTube ฮาชิมชวนนะครับ วันนี้ชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักกับร้านร้านนี้ครับ แต่ก่อนที่จะมารู้จักกับร้านร้านนี้ ถ้าพูดถึงคำว่าสตูดิโอเนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไรฮะสตูดิโอเพื่อนๆตอบให้ผมฟังหน่อย ผมอยากได้ยินคำตอบจากเพื่อนๆว่าถ้าพูดถึงสตูดิโอจะนึกถึงอะไร แล้วคนบอกอ๋อ ก็อาจจะเป็นเรื่องของสตูดิโอที่ใช้บันทึกเสียง สตูดิโอที่ใช้ออกอากาศทางทีวีก็ว่ากันไป แต่ที่นี่คือเนื้อสตูดิโอครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้นะฮะอยู่ฝั่งคูซ้ายเขาเรียกว่าย่านเกาะขุนเนนะฮะอยู่ตรงข้ามกับซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบเก้า หาไม่ยากครับ ถ้ารู้จักคูซ้าย รู้จักบริเวณที่เขาเรียกว่าเกาะขุนเนน หรือถ้าเกิดว่าไม่คุ้นเลยจำไว้แล้วกันนะครับว่าอยู่ตรงข้ามกับซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบเก้า ที่นี่นะครับสำหรับสายเนื้อโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตาม ถ้าเกี่ยวข้องกับเนื้อ เขาบอกว่าที่นี่อร่อยเนื้อสตูดิโอ เดี๋ยวเราไปชิมกันข้างในครับ
คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ js bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Forklift smile ครับ Forklift smile จำหน่ายและให้เช่าโฟล์คลิฟต์รับซ่อมก็มีนะครับ สนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Forklift smile ครับ Forklift smile
เอ่อที่มาของร้านชื่อร้านเนื้อสตูดิโอคือตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำร้านอาหาร แล้วก็เนียดให้มีแบบการเรียนการสอนศาสนาด้วย เป็นที่อัดรายการบรรยายศาสนาประมาณนี้ครับก็คือที่มาของร้านเนื้อสตูดิโอก็คืออัดบันทึกเทปเผยแพร่สุนนะห์ครับผมประมาณนี้ครับ ความพิเศษก็คือเป็นร้านอาหารข้างทางริมทางเนอะพูดง่ายๆก็คือราคาราคาชาวบ้านจับต้องได้อะไรเงี้ยประมาณห้าสิบบาทยี่สิบบาทถูกสุดเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ยี่สิบบาท
เมนูพิเศษสำหรับร้านเนื้อสตูดิโอ
เอ่อเมนูพิเศษของเราก็คือมันจะมี เป็นกะเพราเนื้อบดนะที่เป็นที่ลูกค้าสั่งเยอะหน่อยแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์แล้วก็มีผัดสตอครับผมที่มีเมนูหลักๆที่ลูกค้าจะสั่งเยอะเป็นพิเศษครับ เราเปิดบริการทุกวันครับหยุดวันศุกร์หนึ่งวันครับผมเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม ครับผม แนะนำพี่น้องนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีบรรยายนี่เรียนเชิญที่ร้านได้นะครับทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่สี่ของเดือนยินดีต้อนรับครับผมช่วงหลังวิชาเป็นต้นไปครับ ติดต่อทาง Facebook ก็คือทางเพจของเนื้อสตูดิโอแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็คือศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง สาม สอง สาม ศูนย์ สองเป็นเบอร์ของร้านครับ ก็สำหรับพี่น้องที่ผ่านแถวคูซ้ายนะครับยินดีต้อนรับนะครับร้านเนื้อสตูดิโอนะครับมีอาหารหลากหลายเน้นที่เป็นเนื้อนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็มีมีมีไก่ไก่ที่ที่สั่งได้ครับแต่ว่าอาหารทะเลเราก็มีเป็นบางวันเนาะไม่ได้มีมีทุกวันครับผมก็ขอเชิญนะครับผ่านเส้นคู่ซ้ายถนนประชาร่วมใจตรงซอยตรงข้ามซอยห้าสิบเก้าครับผมผมเป็นพ่อครัวเองด้วยครับผม
ครับเพื่อนๆครับที่ร้านเนื้อสตูดิโอแห่งนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ร้านเขาเนี่ยจะเรียกว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่งเพื่อนๆมานี่ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของสถานที่ละหมาดถ้าเกิดว่ามาแล้วได้เวลาละหมาดนะครับที่นี่เขาบริการสถานที่ไว้ให้เพื่อนๆได้ละหมาดด้วยฉะนั้นสบายใจได้อิ่มกายอิ่มใจได้ผลบุญด้วยนะครับเรื่องของเวลาละหมาดเนี่ยเราไม่ทิ้งอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามาทานตอนมื้อเที่ยงหรือว่าช่วงเวลาอัสรีไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่ละหมาดเพราะที่นี่เขาเตรียมสถานที่ไว้ให้เพื่อนๆที่เป็นมุสลิมนะครับได้ไว้ละหมาดด้วยเช่นเดียวกันนี่คือการให้บริการสำหรับร้านเนื้อสตูดิโอครับผม เอาละครับเพื่อนๆครับได้เวลาชิมกันแล้วนะครับที่ร้านเนื้อสตูดิโอแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับสั่งมาไม่เยอะครับ สี่ห้า เมนูเท่านั้นนะครับแต่ที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับมาร่วมรับประทานกับผมในคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ชายผมเองครับบังยาตฟยาตปานนพพา
<laughs>
<laughs> ทักทายหน่อยครับบังยาตครับ
ครับ สลามอะลัยกุ้มครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะทานเนื้อจิ้มแจ่วนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีเนื้อเอ่อเนื้อมะนาวใช่ไหมครับ
ครับตกลงเนื้อหรือมะนาวบัง
แล้วก็มี เนื้อมะนาว
เนื้อมะนาวนะ
เนื้อกับมะนาวผสมกัน
อ๋ออ๋อครับผม
จะเป็นเนื้อมะนาวครับหน้าตาท่าทางตอนเนี้ยน่าจะอร่อยนะครับ
ฮะ ครับ ครับสายเนื้อเขาบอกผมว่าสายเนื้อเนี่ยใช่ผมแนะนำเลยร้านนี้
อ่าสายเนื้อต้องมาลอง ครับ
อ่ะบังจะชิมอะไรก่อน
เอาเอาเนื้อจิ้มแจ่วก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าเพราะบังเลงมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เลงมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อ่ะเป็นยังไง <laughs> เชิญแล้วฮะเชิญแล้วฮะ เป็นไง
นะ
เป็นไงครับบัง
อืม
เนื้อเนื้อ
เนื้อนุ่มดีนะครับ
เนื้อนุ่มแล้วน้ำจิ้มมาครับ
เนื้อนุ่มน้ำจิ้มอร่อยครับ
ฮะอ่า
ลองดูนะครับหาชิม
ได้ ได้ครับ
เป็นไงครับ
อืม เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
อืม เหมือนกันเหมือนกับที่ผมว่าเลยไหมครับ?
น้ำจิ้ม ใช่ครับผมแล้วก็เขามีผักเป็นเครื่องเคียงมาด้วย
ใช่
นะฮะนี่คือเนื้อจิ้มแจ่ว
ครับผม
ต่อได้นะฮะต่อได้ถ้าสนใจ
ต่อได้ ๆเอาเนื้อเนื้อ
บางต่อนะฮะ
เนื้อมะนาวบ้างไหมครับลอง
เนื้อมะนาวเนื้อมะนาวอ่ะ
ลองเนื้อมะนาวบ้างนะครับ
นะฮะ
อืม อ้อ
ครับผมเป็นไงฮะเนื้อมะนาว
อืม เนื้อมะนาวก็แน่นอนครับ มีทั้ง มีรสเปรี้ยวเผ็ดนิดๆเอ่อ
เปรี้ยว อืม ครับผม
ใช้ได้เลยครับ
ถ้าคนชอบเนื้อเนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังนะฮะอืม
สายเนื้อนี่ไม่ผิดหวังเลยครับ เป็นไงครับ
แต่เนื้อไม่เหนียวเนาะ
<chuckles> ไม่เหนียวๆ
เนื้อไม่เหนียวฮะ
ทานได้ครับ
ที่นี่เนี่ยบางนอกจากเมนูประเภทเน้นเนื้อเนื้อแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีอาหารอีสานนะ
ใช่ มีส้มตำ
ส้มตำของเราสั่ง
ส้มตำอันนี้ตำผลไม้
ตำผลไม้ นะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรามีอาหารหลายสัญชาตินะบาง
ใช่ครับ
นี่ฮะมียุโรป
มีเบอร์เบอร์เกอร์เนื้อ
อ่าเบอร์เกอร์เนื้อ
อา
มีสเต็กด้วย
ครับผม
นะฮะเพิ่งมาวางสดๆร้อนๆนี่ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะคนหลังกล้องเราอะน้ำลายน้ำลายหกแล้วก็ทิชชู่หมดไปเป็นม้วนๆแล้ว <laughs> นะ
เพิ่งมาวาง <chuckles> มอง มองเราก่อน มองให้เรากินก่อนนะครับ
มองมองให้เขามองไปก่อนนะ
มองไปก่อนนะครับ
เราเราชิมไปเรื่อยๆเลย
เรา <chuckles> เราชิมกันสองคนอันนี้นี่ลอง
บางชิมเลยบางชิมไปเลยนะฮะ
ลอง อ่า ส้มตำผลไม้รวม
ส้มส้มอ่าอันนี้บางเมนูบางสั่งมาเองเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
อืม
อืม
คือรสชาติเนี่ยนะจะบอกว่ารสชาติสำหรับคนไทยอย่างเราอ่ะคือมันต้องจัดจ้านหน่อย
อา ครับผม
แต่จัดจ้านก็ไม่ใช่ว่าจัดจ้านจนเด็กทานไม่ได้นะผมว่าเด็กๆนะทานได้
อันนี้ใช้ได้เลยครับ
อืม
เนี่ย
ในฐานะที่ตะเวนทานบ่อยๆบาง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
อา
บางเพิ่งมาครั้งแรกไหม
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับร้านนี้
เพิ่งมาครั้งแรกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะกับเนื้อสตูดิโอ
ก็ฝากละ ครับผม
ฮะบางทานต่อเลยครับ
ใครผ่านไปผ่านมาทางคูซ้ายนี่แวะได้เลยนะครับ
ฮะ แหมวันนี้อร่อยมากบางผมว่าจะให้คนที่เขาอยากกินรอดูไปก่อนแล้วกันนะฮะ
รอรอดูไปก่อนนะครับ
ฮะ
นี้เรา เอ่อ
อ่า
เรา สอง คน
อื
<chuckles> โอ้โฮ มันเป็นสายเนื้อ
งานเนื้อผมบอกว่าผมเนี่ยชอบเนื้อติดมันด้วยแล้วเออหยิบมาเมื่อกี้เนี่ยมีติดมันด้วยมันหวานเนี่ยหวาน
เหรอเป็นไงครับ มันหวาน มันหวาน
มันหวาน
เรายังไม่ได้กินสเต็กกันเลยนะครับ
อ่ะ
<chuckles>
ผมเชื่อแล้วว่าบางอยากกินจริงๆเอาบางผมให้บางกินเลยและบางได้บอกให้ผมวันนี้ไหนๆเป็นแขกรับเชิญของผมแล้วเชิญเลยฮะ
อืม ใช่ๆ อา
นอกจากนี้เนี่ยนะบางเขายังมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะที่นี่เนี่ยผมอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
อ๋อ
เนี่ยนะแล้วนี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยมินิมินิขนาดน่ารักนะ
ครับ
เพื่อนๆมาเนี่ยมาสั่งรับประทานได้ที่ร้านนี้รับรองคนที่เรียกว่าสายเนื้อเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังนะฮะเนื้อเป็นไงครับ
นี่เลยนะครับสเต็กเนื้อ
เนื้อ ฮะไม่ใช่สเต็กไก่นะ
สเต็กเนื้อสเต็กไก่
สเต็กเนื้อ
ยังไม่ทาน ผมสายเนื้ออยู่แล้วครับ
อ่าโอเคแล้วครับ
สายสายเนื้ออยู่
รสชาติเป็นยังไงบอกด้วยนะครับ อือหือ เป็นไงครับ
อื้อฮือ
บอกเลยครับ
รสชาติจัดจ้านครับ
จัดจ้านผมขอกินบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับนี่นี่ฮาซิมฮาซิมนี่
บางหั่นให้ผมตั้งนิดนึง
นี่ เอาไง เอาไง อ่ะลองลองลองตะเกียบ
อืม
เป็นไงครับ
ผมชอบตรงที่ว่า เนื้อเขาไม่เหนียว
ฮะ
เพราะว่าฟันของผมมันเริ่มแย่ไง
เหมือนกันครับ เริ่มแยก เนื้อไม่เหนียวดีครับ
<laughs> แต่คนที่บ้านนี่หนังเหนียว
ครับ
หรือเปล่าครับ
ขออีกสักชิ้นหนึ่ง
ฮะอือหือ
แหมแหมติดใจขออีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ
ทำไมต้องทำหน้าตาแบบยิ้มเขินๆด้วยล่ะครับ
เออมีคนมองผมครับ
<laughs> เพื่อนๆครับผมอยากจะแนะนำ
อือหือ
บอกว่าอยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้วเรื่องมันเรื่องปกตินะคนทานเนื้อบาง
ตัวตัวซอสเขาอร่อย
จริงป่ะ
ตัวซอสอร่อยครับเดี๋ยวลอง
อืมผมขอขอสักชิ้นนะก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ฮาชิมไม่ได้ไม่ไม่ได้จิ้มซอสลองลองดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องต้องจิ้มใช่ไหม
นะต้องจิ้มครับต้องจิ้ม
ต้องจิ้มผมเอาช้อนนี้กิน
นะจิ้มแล้วอ่าแล้วจะได้รสชาติของซอส
อ่า แล้วคนคนคนที่อยู่หลังกล้องคงไม่ได้กินอ่ะนะวันเนี้ยเดี๋ยวเรากินกันหมดเลยนะ
ก็ ครับครับแล้ว
ตากงตากล้องเราไม่ให้กินแล้วนะ
เรากินก่อนครับ
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
ฮะซอสซอสก็อร่อย
ถ้าไม่ได้จิ้มซอสเนี่ยมันจะไม่ได้อรรถรสของการกินเนื้อ
ใช่ใช่ใช่ครับ ฮะ
นะสเต็กเนื้ออือหือแล้วดูเครื่องเคียงเขาดิ
อือหือ
นะเขาใช้แบบผักพื้นบ้านไง ใช่ป่ะ
ผักพื้นบ้านเลยนะครับอันนี้อะไรนะ
อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรงอกนะอืมผมผมลืมชื่อไปนะอ่า
อันนี้เขาเรียกผักอะไรครับบัง
ทานตะวันงอก
ทางตะวันงอกอืมเรานี่กินกินผักกันเก่งด้วย
อืม ผมเคยกินผัดเป็นผัดเป็นไซส์ผัด
อ๋อ
เคยกินแต่ผมลืมชื่อ
ครับผมแล้วก็มีอันนี้กระเทียมใช่ป่ะ
กระเทียมนี่กระเทียมนะครับ
อ่า ลดไขมัน
ลดไขมัน
ฮะเผาผลาญกัน
ตอนนี้มีไขมันก็ต้องกินกระเทียมก่อนนะครับจิ้มซอสนิดนึง
ครับผม ครับผมอืมอร่อยฮะความจริงนะเมนูเนื้อ
อืมอร่อยมากเลยครับ ซอสซอสอร่อยอ่ะผมว่าซอสอร่อยนะฮะ
ซอสอร่อยใช่ใช่ต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่นี่นะครับเขามีเมนูเนื้อเนี่ยหลายเมนูมากนะบางยัดก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่แวะมาทางด้านคูซ้ายนะที่เขาเรียกว่าบริเวณเกาะขุนเนนเนี่ย
อืม
ผม ยังไงนะครับก็ลองหันมานะฮะแล้วดูว่าเนื้อสตูดิโอจะตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะหันมาแล้วก็แวะเข้ามานะครับส่วนวันหยุดเนี่ยเขาจะหยุดวันศุกร์
อ๋อ
อ่าเขาจะหยุดวันศุกร์วันศุกร์นี่อย่ามานะฮะเพราะมายังไงเขาก็ไม่เปิด <laughs> เขาปิดฮะเขาไม่เปิดนะฮะขอให้เขาเปิดเขาก็ไม่เปิดนะเพราะเขาปิดไง
วันศุกร์ปิดนะฮะ <laughs> วันศุกร์ปิด ก็ปิดนะ
อ่ามันเปิดไม่ได้เพราะเขาปิดนะฮะก็บอกกับเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งร้านครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับความอร่อยบอกแล้วนะครับว่าสำหรับผมนะครับมีสองเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับในการทำคลิปของผมนะครับสะอาดอร่อยต้องคู่กัน
ใช่ครับ
นะฮะถ้าสองอย่างนี้ไม่มีนะครับกับร้านที่ผมไปผมจะไม่ไม่ไปทำคลิปอันนี้มาจากว่าผมเกรงว่าผมจะไปหลอกคนที่จะเพื่อนๆที่จะมาชิมใช่ไหมเดี๋ยวผมหลอกบางมาเนี่ยอร่อยจริงป่ะ
ที่จะมาชิม ไม่เป็นไรอร่อยจริงครับอร่อยจริงไม่ได้หลอกเลย
อ่า อ่า
เพราะเส้นนี้ผม ตั้งใจจะขับมาอยู่แล้วว่ามีร้านอะไรบ้าง
เออ
อะไรเงี้ย
ครับผม
เส้นนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเลยจริง ๆ แล้วก็ไม่เส้นคูซ้ายเนี่ยไม่ค่อยได้ผ่านมาเท่าไร
ครับ อืมครับผมเพราะนั้นถ้าแวะมานะครับย้ำนะฮะว่าบริเวณเกาะขุนเนน
ครับ
ตรงข้ามซอยประชาร่วมใจห้าสิบเก้านะฮะแวะมาได้เลยเขาอยู่ตรงข้ามเลยนะฮะถ้าหาซอยประชาร่วมใจห้าสิบเก้าเจอหันมาทางอีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามเจอแน่นอนครับเนื้อสตูดิโอ
ครับ ร้านเนื้อสตูดิโอนะครับ
ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทางร้านนะฮะบางอิสมัยหมัดโน้ตนะฮะที่เป็นเจ้าของร้าน
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็รู้จักกับผมมานานบาง
ครับ
รู้จักกับผมมานาน
เจ้าของร้านนั่นแหละครับอ๋อ
อ่าตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมก็ยังหนุ่มอยู่แต่แต่ตอนนี้หนุ่มน้อย
ยังหนุ่มอยู่ ไม่เป็นไร พวกเราหนุ่มอยู่ตลอดอยู่แล้ว
<laughs> ฝากไว้นะฝากไว้นะแมวมารอด้วยเดี๋ยวดูดิ <laughs>
<laughs> แม่มัน
อ่ะเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับต้องขอบคุณครับสำหรับอาหารวันนี้นะครับกับร้านนี้ฝากร้านนี้ไว้แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันและที่สำคัญนะครับที่นี่ใครมาแล้วได้เวลาละหมาดมีสถานที่บริการไว้ให้กับลูกค้ามุสลิมที่จะต้องไม่ทิ้งเรื่องของละหมาดและละหมาดในให้ตรงเวลาด้วยนะวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะบางนะ
ครับครับ
ขอบคุณบางด้วยที่วันนี้ให้เกียรติกับคลิปของผม
ๆ ครับผม
มาร่วมรับประทานอาหาร
อาหาร
หลายอย่างมากวันนี้
ครับผม
ลำพังผมคนเดียวนะฮะ
อา <chuckles> ไม่หมดครับไม่เหลือ
บางว่าหมดหรือไม่เหลือ ไม่หมดเลย
ไม่หมด ไม่หมด
<laughs> วันนี้ฮะเดี๋ยวขออร่อยก่อนนะฮะเพราะว่ายังมีเบอร์เกอร์นะฮะผมนี่รีบกินไม่ได้
ครับ ไม่ได้ต้องค่อยๆ
เดี๋ยวมันอิ่ม
กิน ค่อย ๆ กิน เดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวจะกินไม่ครบ
จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยนะบางผมว่าไม่ค่อยอยากจะกินเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันอิ่มไง
เพราะอะไร เดี๋ยวมันอิ่ม
เอออยากจะหิวไงจะได้กินได้บ่อยๆ
อา ครับผม
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับผม
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับผม
เบอร์เกอร์ฮะเบอร์เกอร์ <laughs> อื้อหือ ผมจะบอกว่าเนื้อนุ่มเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ขนมปังก็นิ่ม อร่อยจริง อืม สุดยอด